การทำเค้กดอกไม้ทำได้หลากหลายวิธีนะคะ การ paint ด้วย palette knife ให้เป็นดอกไม้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ตัวนี้เราใช้ palette knife เบอร์สองนะคะ paint สีอ่อน จากนั้นก็ตามด้วยสีที่เข้มกว่า แล้วก็วงในเป็นสีที่เข้มสุดค่ะ เรียบร้อยแล้วรอเติมเกสร แล้วก็เริ่มดอกใหม่ กระจายตำแหน่งจัดวางเพื่อไม่ให้สีทึบจนเกินไปค่ะ อย่างก้อนนี้เราออกแบบไว้ที่สีม่วงและสีชมพู ดังนั้นเราจะทำสีม่วงให้กระจายเต็มพื้นที่ก่อน แล้วก็ตามด้วยสีชมพูค่ะ ส่วนเกสรถ้าเรายังไม่เก่งพอหรือว่าเราไม่อยากเสียเวลาในการ paint ก็ใช้บัตเตอร์ครีมใส่ถุงบีบแล้วก็บีบลงไปได้ค่ะ เมื่อเราวางดอกครบพื้นที่ที่เราออกแบบไปแล้วนะคะ เราก็เติมก้านและเติมใบลงไปค่ะ เมื่อเติมส่วนประกอบอื่นๆ อย่างเช่นใบแล้วก็ดอกเล็กๆ เต็มพื้นที่ที่เราออกแบบไว้แล้ว เราจะนำคนที่เราปั้นเตรียมไว้แล้วมาวางค่ะ ใส่ชื่อเจ้าของวันเกิดแล้วก็ถ่ายรูปเตรียมแพ็คส่งได้เลย สวยๆแบบนี้นะคะ เรามีค้าเรียนออนไลน์ โปร สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าใครตามมาจากโพสต์นี้นะคะ เราจะแถมวิธีปั้นคน ห้า ตัวฟรีเลยค่ะ